สวัสดีกับเพื่อนๆกับสวน สมมุ่ง Channel นะครับก็ เช้านี้เราก็พาเพื่อนๆ ออกหลาห้าปลา ห้าอะไรกันแล้วนะครับเราวางไว้แต่ว่าเราก็พาเพื่อนๆ ไปลุ้นกันพร้อมๆกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ไอ้นี่เราตั้งสถานที่ตรงนี้คือ อ่ามันเป็นที่โล่ง แต่ว่าผมก็ลองตั้งดูนะครับว่าจะได้ หรือไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะเห็นว่ามันอยู่ส่วนเดียวกับกับไส้ที่ผมดักปลา ก็เราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันกับเพื่อนๆ เราไปลุ้นกันเลยนะครับ กับเนี่ยน้ำน้ำใสกับแต่ว่ามันเป็นครอบ มันมันเป็นครอบไปปันนี้กับเพื่อนๆเนี่ยว่าลองดูเลยว่ามันมีข้าวไม่เข้าก็เราก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อเราพลุก กับเนี่ยเราก็ตั้งแถวเดียวกันเลยแต่น้ำมันใสแต่ว่าก๊อกมันอยู่ข้างๆเปิดเพื่อนดูนะ เนี่ยก๊อกมันอยู่รอบแต่ปลาเหละเหละใสเลย ตั้งแนวเดียวกันเลยแต่เห็นวันก่อนนั้นเขา เขาลอยมาตกนะครับเขามาทุ่งไว้เขามาตรงเบ็ดแต่ว่ามันได้ โอ้ไอ้นี่ ไอ้นี่ใสกับ โอ้ อ่าไอ้นี่ใส่ก็ข้าวนะครับเพื่อนเพื่อน อ่าได้ปลาบูแล้วปลาบู อ่าเดี๋ยวเราก็ถ่ายทำคนเดียวนะครับเพื่อนเพื่อนเนี่ย ปลาบูทองกับตัวใหญ่ กับเนี่ยลักษณะประมาณนี้เพื่อนเพื่อน ครับเดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนนะครับ เนี่ยผมว่าเลยมันน่าจะมันน่าจะเดินอยู่ตามข้อปะเนี้ยครับมันอยู่ตามขอบนี้ เนี่ยเราก็เลยฝ่าเลยสลับไปเลยนะครับเพื่อนๆ จำที่ยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆที่ไปวางไว้ มันจะอยู่แนวเดียวกันกับ ก็ไปนะครับใช่ทำคนเดียวนะครับเพื่อนๆ น้ำน้ำใช่ แต่ว่าไม่ทราบว่าปลาไหลมันมีข้าวไหมกับเพื่อนๆ โอ้ ได้ตวงเลยเพื่อนย่า อืม ข้าวตวงเลยกับเพื่อนเพื่อน มันอยู่ตามครอบมันอยู่ตามครอบแปลว่าเลยมี ผมก็ลองตั้งเลนะครับตั้งเลนเขามาตรงเบ็ดเป็นก้อนได้ ผมก็ลองตั้งดูนะครับว่า มันนี่ได้ไม่ได้ก็ไม่แน่ใจ มันจะอยู่ตามครอบครอบกับครอบครอบ อันนี้เลยได้ตวงนะครับเลยได้ตัวนึง ก็เย่วัววัววัวแม่ปงตีน ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวก็ไปเลยใส่กบหัวเลยนะครับ อืมข้าวปลาหม้อบานนี่ครับโอ้ ไม่รู้ปลาอะไรตัว โอ้ยข้าวปลาหม้อบานตัวนั้นไม่ได้อะไรเห็นไหมครับเพื่อนๆใส่ไม่ค่อยนั่นมันนี่ เดี๋ยวนะกับคอยมานั่นเละเละปลาไหลก้อนบอกว่า ลูกนี้ไม่ทราบว่าอีกข้าวไหม อุ้ย โอ้ไม่ข้าวกับลูกนี้ ตั้งไว้ก่อนครับตั้งไว้แถวนี้ก่อน โอ้ ยาลูกนี้น่าจะเข้ากับเพื่อนๆมาอยู่ ขึ้นห้างมาผ่อนน้ำเลย นี่ลูกคือว่า โอ้เป็นหนักๆห้างผ่อนน้ำเลย อุ้ยยาอุ้ยยา ไอ้เพื่อนเพื่อน อุ้ยยาดูไอ้ไอ้พลุกขาดเพื่อนเพื่อนอุ้ยยา ไอ้ เราหลายตัวแล้วนี่เราที่อาตัวเบิดเบิดนี่ยา เนี่ยเบิดเบิดดูแต่คอมันมีเดียวนี่ มันมันไต่ตามขอบเนี่ยนะอืม น้ำตะคืนนิดๆได้เบิดเบิดดูยา ฮ่าพลุกเร็วพลุกเร็ว ผมก็ไม่ขาดไม่ควันกับเพื่อนเพื่อนว่าเราอีได้ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ว่าเราอีได้ไม่น่าเชื่อเนี่ย มันกองเปรกๆฮ่าพลุกขาดพลุกขาดยา โอ้ยโอ้ย โอ้ยยาตัวใหญ่เป็นเกลียวเลยเพื่อนเพื่อนดูนะ ไม่รู้ว่าทราบตัวว่าที่ตัวอย่า โอ้ยมาเลยไม่น่าเชื่อกับผมตั้งหลงเล่นี่ ผมตั้งขัวกับไซว่าถ้ารับเลยกับไซ ว่ามันนี่ข้าวไม่ข้าว จัดพลุกพลุกกับเพื่อนเพื่อน น้ำเฉยกับไม่น่าเชื่อ แต่ครอบคอมัน มันตื่น ตึงตุ่งกลางมันลึกตึงเท่าไทเลยมันอยู่ขอบขอบ ไม่น่าเชื่อเพื่อนเพื่อนเออพลุกลาวพลุกลาว พอได้รู้แล้วทีนี้เนี่ยกล้องที่ว่าเราไม่ลงเราไม่รู้นะกับเพื่อนเพื่อน เนี่ยแต่พอเราลองปั๊บเราจะรู้เลยว่าเออ แปลว่าเลยมันข้าวนะครับ ไม่ข้าวใส่ไม่ข้าวเลยลูกนี้ เนี่ยเพื่อนๆดูนะมันมันเป็นดีโล่ง มันเป็นคูยาวๆอย่า เดินขึ้นยาก ไม่น่าเชื่อเพื่อนเพื่อนสุกเลย เขตนี้ อุ้ยยา มาเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลย ฮ่าจะ เนี่ยเปิดเพื่อนเนี่ยสามลูก จะลุกคัด ไม่น่าเชื่อกับผมลองตั้งดูนี่ เนี่ยยา ลุกเลย น้ำใช่เดี๋ยวว่าไรเนี่ยมีตัวดำๆดังนิดกับเปิดเพื่อน นี่ข้องเดียวว่าไม่นึกไปถึงนะครับไม่นึกไม่คาดไปถึงว่ามันนี้ได้นึง ขั้นปันนี้นะครับ คนนี้ก็คือเขตตังบาเลยกับเพื่อนๆก็ ผมก็ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขตหน้าเราก็เจอกันไหมนะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ก็ผมก็ควักเขตนี้กับ สำหรับเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่ง เพื่อกำลังใจนะครับเดี๋ยวเขตหน้า เราก็เจอกันไหมนะครับเกี่ยวกับเขต ห้าป่าเลยนะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ